ทะเลหมอกของเราครับที่เนินห้าสามแปด ผาสองแผ่นดิน บ้านอีเขมรนะครับ อันนี้กาแฟของเราไว้สำหรับต้มกิน บรรยากาศยามเช้า
ไม่มี
บรรยากาศยามเช้าเดี๋ยวเรามาดูสมาชิกที่นอน ด้วยกัน นี่เด็กน้อยก็กำลังย่าง <laughs> โอ้ยเด็กน้อย
จะส่งหน้าตานะครับ
เออ เออ ว่าไปเนาะเห็นหน้าเดี๋ยวจะตกใจเห็นหน้าเดี๋ยวจะตกใจโอ้เด็กน้อยอะไรวะ
น้อยแต่ตัวนะครับ
เออ เออเออ เออ
แล้วไม่ให้มาแค่นี้ก็บุญพอแล้ว
เออไม่ไม่ไม่มาแค่นี้เออ
ไม่ให้มาแค่นี้ก็บุญแล้ว
ให้มาพอใช้งาน
เออ
มีหรือเปล่าไม่มีนี่ หายไปไหนจ้ะ
โอ้ต้นนี้สูง
ละเลดเลย
ไปไหนเอเลย โยกอะไรเอ
เรายังไม่เท่ด้วยนะผมยังไม่เท่ เฮ้ยยังเป็นดี
บรรยากาศยามเช้า ชายแดนไทยกัมพูชา
กระโดดปีปีใหม่
อืม
ปั๊บรถมือมานึง
กรอเฮ้ยกรอเฮ้ยขนกรอเฮ้ยเลยเอ๊ะ
เรา กวนกี้ที่ดังมากัน
ฮะขนกรอเฮ้ย ขนกรอเฮ้ย
เราเด็กเขาคิดเลยก็เด็กมา
มาครับเชิญครับครับกลุ่มวงกองไฟครับ
เออคนไรดีเออ
ในนี้ ไอ้ตอนเขานอนหนาวเราดึงไฟไป
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะกาแฟอะไรเงี้ย
อ่าได้แล้ว
ได้มาเรา
ได้ได้ได้ อันนี้ก็ที่ใบบอกก็ไม่รู้